สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผมครูเทวัญ ภูพานทองนะครับ อ่าวันนี้นะครับจะมาดูนะครับในเรื่องของการกำหนดสิทธิ์นะครับ ที่เราต้องการจะแชร์หรือเผยแพร่
ไปเนี่ยนะครับว่ามันสามารถได้ อะไรยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าจอใน Google Drive นะครับ ผมจะสมมุติว่าผมจะ แชร์ไฟล์ Google Sheet ตัวนี้แล้วกัน นะครับให้กับคนอื่น อยากให้เขาดูเฉยๆให้เขาไม่สามารถแก้ไขได้ นะครับ เดี๋ยวไปดูการแชร์ก่อน แล้วก็มานะมาชี้ที่ Google Sheet ตัวนี้นะครับ คลิกขวา นะครับ กดแชร์ อ่ะแชร์ไปปุ๊บนะครับ มันจะมีหลายๆลักษณะก็คือหนึ่งนะครับ เราอาจจะเลือกแชร์ เลือกแชร์เป็นเป็นรายคนก็ได้นะครับ เลือกแชร์เป็นรายคนแล้วก็พิมพ์ตัวนี้ก็เพิ่มอีเมลเข้าไป สมมุตินะครับ ผมจะเพิ่มอ่าเพิ่มตัวนี้นะครับ อ่าเพิ่มอีเมลตัวนี้มาให้สิทธิ์คนนี้สามารถ ทำอะไรได้ล่ะนะครับ ด้านหลังครับ พอเพิ่มอีเมลแล้วด้านหลังจะมีสิทธิ์ให้ดูครับว่า จะให้เขาทำอะไรได้บ้าง อ่า ถ้านะครับ อ่าถ้าเป็น Editor นะครับ ก็คือสามารถแก้ไขทุกอย่างได้นะครับ เหมือนกับเจ้าของ สิทธิ์เลย นะครับ สองนะครับ ผู้มีสิทธิ์อ่านคือดูได้อย่างเดียว อ่าเข้ามาดูได้อย่างเดียว และสามก็คือผู้แสดงความคิดเห็นนะครับ สามารถแสดงความเห็นได้ด้วย ฉะนั้นถ้าอยากให้เขาดูได้อย่างเดียวเนี่ย ให้เราเลือกไปที่ ผู้มีสิทธิ์อ่าน นะครับ ผู้มีสิทธิ์อ่าน อ่า โอเค แล้วก็กดส่งไปเนาะ อ่า หรือนะครับ อ่า ถ้าจะแชร์โดยทั่วไปเลยนะครับ ไม่ได้เลือกคนแหละ ให้ใครก็ได้ สามารถเข้าดูเนี่ย มาตรงด้านล่างนะครับ ตรงเนี้ยรับลิงก์เนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยน อ่า พอดีผมใช้อีเมลขององค์กร ฉะนั้นมันก็จะขึ้นตรงนี้ อ่า งั้นถ้าใครขึ้นนี้ก็เปลี่ยนครับ เป็นทุกคนที่มีลิงก์ ถ้าใครไม่ใช้เมลองค์กรมันก็น่าจะมีตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยเขาก็จะว่าเป็นผู้มีสิทธิ์อ่านเนาะ อ่า แสดงความเห็น Editor นะครับ ถ้าให้ดูเฉยๆคือผู้มีสิทธิ์อ่าน ถ้าต้องการให้เขาแก้ไขได้ไปที่ Editor นะครับ อ่า เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะลืมคัดลอกลิงก์ครับ ลิงก์นี้แหละนะครับ กดคัดลอกลิงก์เลย เสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วท่านก็นำลิงก์นี้ไปแชร์ อ่า อย่างที่ต่างๆ เช่นในกลุ่มไลน์นะครับ ในช่องแชทเฟซอะไรต่างๆเนี้ย เพื่อให้คนที่เราต้องการแชร์เนี่ยเขาได้ดูหรือบนหน้าเฟซอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เขาสามารถเข้าไปดูไฟล์ที่เราต้องการเผยแพร่ได้ แต่นะครับในส่วนของ Google Sheet เนี่ยมันยังมีการแชร์อีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตเปิด ไฟล์ Google Sheet ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
เอ่อ ในหน้าของ Google Sheet เนี่ยนะครับเราสามารถแชร์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเนี่ยครับไปที่เมนูไฟล์ นะครับไปที่เมนูไฟล์เสร็จแล้ว นะครับไปที่แชร์ นะครับแล้วก็มันจะมีแชร์ผู้อื่นแล้วก็เผยแพร่ไปยังเว็บ อ่านะครับดูเผยแพร่ไปยังเว็บนะครับ เผยแพร่ไปยังเว็บเขาจะให้เราเลือกด้วยครับว่าจะแชร์ เฉพาะหน้าชีตไหมนะครับนี่อย่างเช่นเนี่ย อ่าเอาเฉพาะหน้านี้ไหมหรือถ้ามีหลายๆอันเนี่ยครับมีชีตหลายๆชีตเนี่ยก็เอาทั้งเอกสารเลยก็ได้ นะครับอ่าจะแชร์เป็นลิงก์ไปหรือจะแชร์แบบฝังฝังก็คือนะครับมันจะให้โค้ดนะไปใส่ไว้ในหน้าเว็บนะครับอ่ะเอาตัวนี้แล้วกันเนาะ ครับเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ เขาก็จะถามเราครับกดตกลงนะ ยืนยันยืนยัน ครับก็คัดลอกนี้ไป ถ้าแชร์ลักษณะนี้นะครับมันก็จะไปนะครับเดี๋ยวคัดลอกไปให้ดูเนาะ คัดลอกนะครับ ชัวร์ชัวร์คัดลอกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกหน้าเมลหนึ่งแล้วหน้า หนึ่งก็แล้วกันนี่นะครับดูหน้านี้นะครับก็จะเห็นเป็นหน้าจอเนี่ยลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะเหมือนหน้าเว็บนะครับไม่ใช่หน้าของ Google Sheet แหละแต่มันเป็นข้อมูลจาก Google Sheet นะครับอ่าข้อมูลว่างๆทำไมล่ะเพราะเมื่อกี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรในชีตนะครับถ้ามีมันก็จะขึ้นตามนี้ทุกคนก็จะสามารถดูได้อย่างเดียวเช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการแชร์ไฟล์นะครับแชร์สิทธิ์ ให้กับไฟล์ที่อยู่ใน Google Drive นะครับก็ประมาณนี้นะครับ อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ